สวัสดีจ้าสวัสดีก่อน สวัสดีจ้าพี่น้องมาสู่ทุกคนมาส่งสปอนนะจ้าเด้อมื้อนี้เฮ็ดโรงทานจ้ะพี่น้องจ้า โรงทานในงานกฐินจ้ะพี่น้องจ้า เอ็นมันก็มองกล้องนะบ่ได้เอ็น <laughs> ทางเนี่ย จากคนอย่างหลายจ้ะ FC คิดถึงน้องเอิญเอา ผลเอาขึ้นยกมาตั้งนี่ไหมเอิญมาตั้งนี่มา เอามานี่ลูกเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา เอาขึ้นมา ไป วาง เออวางขนาดเดิมมันจังดูดีหน่อยนึง เออเอามาแดงก็ขึ้นมาอีกคนเอาแค่ขึ้นมา เอาใส่ไป เดี๋ยวขอหนึ่งอีกทีนึง เอิญถ่ายบริการตั้งน้ำจิ้มแล้วเอิญลาดทาลาดเด้อเด้อ ทาลาดได้ถ่ายคลิปให้เอากล้องก็ไป นี่เด้อนาง นี่เด้อใส่ก็ใหม่นะบางใส่ก็ใหม่ไปเลยเออแต่คอยใส่น้ำจิ้มคอยใส่ใหม่ก็ได้ มากินเด้อกินลูกชิ้นนะจ้าเด้อลูกชิ้นหนึ่ง โรงทานกฐินนี่พี่น้องจ๋า คนไปทั่วกินทั่วนะคน
ใครยังไม่ได้กินข้าวมา
ไปทั่ว กับพ่อป้าได้เลย
รับจาก
หยิบเอานั่น ใส่น้ำจิ้มน่ะใส่เนี่ย
เอาใส่ถุงก็พักเลยใส่ไปเลยเอาไม้ได้ไม้ใส่ให้ได้นี่ไม้เสียบ ลูกชิ้นฉันนี่เดียวลูกชิ้นหนึ่ง ฉันไม่ทอดเอามันอ้วน ไม่ทอดเอามันอ้วนใช่ไหม
ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มไม่ต้องใส่น้ำจิ้ม
ใส่น้ำจิ้มก็ใส่ก็พักไปเลยเออเอานี่ไม่ได้นั่ง คนจับไม่พี่เอิญทั่ว ใส่ไม้ไปเออ เอาเลยจ้าเอาฝนจับไม้ใส่พี่เอิญลาดเอาใครจะเอาอีกจ้ะ นั่งลาดนี่ก่อนนะ เอานี่
ใส่น้ำได้ลูก
เออมาใส่เขาเลย
โอ้ให้ร่ำให้รวยเด้อจ้ะ
จ้าจ้า สาธุจ้าเอาเลยใส่เลยฝนไม่จิ้มใส่เอาถุงผักใส่ จ้า ลูกชิ้นหนึ่งจ้า
เอา
หมดแล้วก็เดี๋ยวไปใส่ไปเลย ในบุญคือเก่าสาธุมันเนาะ ราดเลยนะราดฮะ จัดให้เดียวเอาอีกไหมล่ะเอาอีกไหมพอกินไหม เอาถ้วยใหญ่เอาถ้วยเอาเลยเอาจักถุงก็เอาเลยเจ้าของตะของ นางที่กินก็เอาไว้เลย สาธุฝน ไปจับไหนไว้ไปจับ อันนั้นจับแตงไหนไว้จับแตง ใส่ถุงไว้ดึงออกมา นั่งไปไหนนั่นแหละ จับ โรงทานพี่น้อง เดินมาแล้ว เอาถ้วยลูกชิ้นหนึ่งเอาถ้วยนี่เอาน้ำจิ้มไหม น้ำจิ้มไหม คนไปขอน้ำส้มก็ได้ขี้มากินหนึ่งก็ได้อย่าได้เด้อใส่ประโดดมาพ่อหน่อยก็ว่างไว้ ถ้าจะได้ถุงเดียวนี่นะดูว่าไปโอ้นึกว่าได้ถุงเดียว เอาให้แม่เด็กนะ ชิมเลย <laughs> ขอจะลูกชิ้นเนาะ เขาซื้อสัตว์ไปเนาะเขาจะลูกชิ้นแล้วก็ให้ลูกชิ้นนะวะ เก็บผลห่ออันนั้นแตง โรงทานแซนด์วิชจะหมดแล้วแป๊บเดียวกันยังวะ ไปเถอะ <laughs> ไปเถอะ ไปว่างเถอะเด้อ
เพราะอันนี้ไม่ยังไม่กินหรอก
ใกล้จะหมดเดี๋ยวก็มาอีกจ้ะเดี๋ยวก็มาอีกมีกระเพาะปลาตามมา ไม่อันนี้ยังอยู่นะยังตามมาอีกกระเพาะปลาจ้ะกระเพาะปลาตามมาอีกของหมูเก้า ยังนี่ย่าลูกชิ้นก็มีเอามาให้ย่าดึงนั่นน่ะ หาถุงให้ย่าเด้อฝนหาถุงให้ย่าเด้อ เบิดยังได้ได้มาได้ได้
นี่นะมันย้ายเดียวเลยทำไมเป็นแบบนี้ กระย้ายยังวะย้ายหมดแล้วเอาใส่ถุงดำอะไรลูก เอาใส่ถุงขยะ
ถุงหูหิวให้ย่าเด้อบ่ได้ฝนเอ้ย นี่นะนี่นะอู้นี่นะที่แก่แล้วนี่นะให้ไปเลย ใส่ไป ฝนจะสิเอาจะก็ไปขอเอาถั่วนั่นน่ะว่าอะไรช็อกโกแลตอร่อยก็ไปเอาถั่ว ไปไว้จัดใส่ก่อนบ่ต้องหลายคักเด้ล่ะมันเขาสิทิมพอขึ้นมาว่างเลยเด้อขอ คุณน้ำโคกน่ะ เขาจงได้น่ะนะเขาจงมาเนาะ ลงทานแซนด์วิชพี่น้องเอง เองมาไปถ่ายอื่นดอกขี้เกียจไปถ่าย ลูกชิ้นหนึ่งจ้ะเอาได้แล้วจ้ะนั่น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  นั่นนั่น วางไว้
แจกไป
แจกแล้วมาเถอะเขาแจกโน่นแซนด์วิชโน่นทางหน้าแล้วเถอะทางหน้าทางหน้า แซนด์วิชเขากำลังแจกอยู่น่ะ ลูกชิ้นจะเอาก็เอานะเอาอะไรเลย ยายลูกชิ้นเนื้อโอ้ลูกชิ้นหมู ของข่อยละหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งลูกชิ้นหนึ่ง
เจ้ามาสิ
นี่เอารถนะถุงนั่นน่ะ
นี่ใส่อะไรพร้อมโอ้สุด
ถุงผัก ก็ใส่ผักถุงผักก็ใส่ผักไม่พร้อมเรียบร้อย นี่เด้เอารถจะถุงก็เอายายเอารถ
หนึ่งลูกชิ้น
เอารถเอารถ
ใส่น้ำจิ้ม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเอารถเอาเสียเอานักเอารถ
เอาของใส่
จ้าขอบคุณค่ะเอาเลยจ้าเอาน้ำจิ้มบ่เอาเจ้ น้ำจิ้มก็มีละ บ่ก็ได้
ไปนิดหน่อย
ลูกชิ้นหนึ่งจ้ะ แซนด์วิชก็มียายจะเอายัง ยายจะเอาแซนด์วิชนี่ยังไงนะแซนด์วิช
แต่
งานแซนด์วิช เอารถเอารถจะถุงก็เอารถ นั่นอันนี้ผักถุงผักใส่น้ำจิ้มไหมหนู จ้ะ
ประมาณเสา รับน้องไม่เด้อ
ผู้ใดโอ้ย โอ้ยหนัว น้องท่านกระจายเลยเนาะ คนอย่างไรเลยพี่น้องเลยโรงทาน ของกระไรพี่น้อง ฝนเอาใส่ถุงไปให้แม่ได้นี่คนเอามาให้อยู่ กินบ่นี่นะ ลูกชิ้นหนึ่งลูกชิ้นหนึ่งราดน้ำจิ้มบ่นี่ แป๊บนึงเด้อข้าวแจกข้าวหมดไปเนาะ ฝน เก็บของใส่ถุงตัวนั้นน่ะ นั่นตะกงตะไคร้ใส่ในถุงใหญ่นั่นมองอันที่มันเอามานั่น เออนั่นละ
เดซมเอานะทำให้ เอาคนละอันกันหน่อย เอาไป
มาพอได้เดี๋ยวขอไว้เถอะ
มันขอให้รวยขอให้รวย
ลูกชิ้นราดน้ำจิ้มไหมจ้ะ
ราดอยู่กับ
นี่พักอยู่นี่ฝนราดเร็ว ใส่อันนี้เพิ่นน่ะใส่พักได้ถุง โอ้ยเนาะ
ขอบคุณค่ะยัง
ไปให้เพิ่น จ้ะ
ได้แล้วนั่งได้แล้วครับ
ได้แล้วพักคนไหนแล้ว พอบอกจะมาร่วมท่านจะไปหาของมากินเอาถุงไปใส่ของกิน ไม่แย่นี่แหม่ เอาไปกินบ้านแต่ของนี่นะเออไปใส่ไว้บ่ต้องเสียไว้บ่ต้องจะเสียไปไหน บ่ต้องแน่นอนก็มีเอาไว้ในกระติกอยู่
ลูกชิ้นลาน
ได้เอาเลยเอาเลยเอาพักไว้ได้นี่ ราดไหม
ลาด
เอาราดน้ำจิ้มให้ย่าเอาให้ป้าเบิ่งเด้อ
โอ้ยลืมบอกให้ลาดไป
ราดไป ใส่ได้ได้ทำไมน้ำจิ้มก็ได้ ใส่ได้ได้อีกอันถุงนี่ใส่เยอะๆเด้อ
ค่ะ
เหลือสองถุงสุดท้ายแล้วจ้ะ ราดไหมคะ เอาผักไหมคะ เอาใหม่เอาใหม่ไหมหนูเอาใหม่ให้น้องจิ้มด้วย เอาใหม่ให้น้องจิ้มด้วยนะเออ วางเออ ให้นาง เบิดแล้วใช่ไหมน่ะนะจะไม่เอาเลยพ้นน่ะนะมันเบิดเลยดิ หาอะไร เออเอากินซะ คนของกินครับผม กินเถอะ เดี๋ยวก็เอาส่วนเอาส่วนนี้ขึ้นเดี๋ยวก็ เอาทั่วมันสิเบิดเลยเด้ เอามาให้ป้าแกอันนึงเหรอวะ เอามาให้แกซะหนึ่งอันนี้จ้ะ หนูน้องเนี่ยเนาะ ไปเอาของมากินก่อน เอาของมาเก็บก่อน หาถุงไปใส่กินที่ละคน เขาเอาไปนี่ ปิดฝานี่ เอาลูกชิ้นไหม ด้านไหมหนู ด้านจิ้มไหม เบิดพอดีสองถุง หมดแล้วพี่น้องจ๋า แซนด์วิชก็นั่นหมดแล้ว จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่สาวลาวพากินแพรวาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่เข้ามาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า อย่าเจ็บอย่าไข้เงินใช้หลายจ้ะพี่น้องจ้ะ บ๊ายบายจุ๊บๆจ้า